สวัสดีครับ มาพบกับผมฉลอง อย่างนี้ต้องฉลองนะครับ คือวันนี้ ผมอยากจะแนะนำเพื่อนๆนะครับ เพิ่นว่าผมมี Linear Guide airtac นะครับ airtac นี่ก็คือเป็นของไต้หวันนะครับ แล้วก็สินค้าเพิ่งนำเข้ามา สินค้าน่าจะตอนนี้ราคาคิดว่าเป็นราคาช่วงพิเศษมากๆนะครับ น่าจะลดพิเศษสุดๆเลยสำหรับ เพื่อนๆที่สนใจที่จะลองทดลองใช้ สินค้าตัวใหม่ แต่จริงๆ airtac เนี่ยมีชื่อเสียงมานานแล้วนะครับ เราก็ไม่ได้ใช้กัน แต่ก็มีเจ้าในตลาดของไต้หวันก็มีหลายยี่ห้อ ที่ดังๆก็อาจจะสีเขียวหน่อยนะครับ ที่เรามีจัดจำหน่ายอยู่ แต่วันนี้ผมแนะนำผมอยากจะ มาแชร์เทคนิคต่างๆให้กับเพื่อนๆดูนะครับ เริ่มต้นเพราะว่าบางครั้งเนี่ย ผมเห็น เซลล์เขามาถามผมว่า ต้องบอกลูกค้ายังไง เพราะลูกค้าเนี่ย มีของเก่าอยากจะเปลี่ยน อยากจะไปแทน ต้องเช็คยังไง ต้องวัดยังไง เดี๋ยววันนี้ผมมี เทคนิค 2-3 อย่าง ให้เพื่อนๆดูนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ ถ้าเกิดว่าลูกค้าใช้ของยี่ห้อ airtac อยู่นะครับ รางก็จะเป็น airtac ก็จะสวยนะครับ airtac แล้วก็อีกอันนึงเขาจะเห็นมันจะมีนะครับ airtac ง่ายหน่อยนะครับ ก็คือจะมีบอกโมเดลเลยนะครับว่าเป็นรุ่นอะไรไซส์อะไรบอกเลยนะครับ airtac ข้อดีของเขานะครับ คือบางยี่ห้อจะไม่เห็น จะบอกแค่ ไซส์เฉยๆ แต่ว่ารายละเอียดจะไม่มีนะครับ แต่ airtac มี โอเคแหละ ผมมาเข้าเรื่องกันนะ ก็คือว่ามีอยู่ 2-3 อย่างในการวัด ที่จะเช็คนะครับ อันแรกเลยนะครับ ที่เราจะเช็คที่จะบอกเซลล์เขานะครับว่าควรจะตัดหรือว่าควรจะ เริ่มต้นเท่าไหร่ อันแรกเลยคือความยาวของรางนะครับ ความยาวของราง ต่อมาก็คือ ระยะ pitch ของรางนะครับ เราต้องรู้นะครับระยะ pitch ของรางเท่าไหร่นะครับ ระยะ pitch ของราง เท่าไหร่ก็วัด ก็คือโดยปกติเนี่ยก็คือวัด ข้างในแล้วก็วัดแต่ละรูก็จะได้แล้วครับ ตัวนี้ก็คืออยู่ที่ประมาณ 50 แล้วก็รวมกับตัวนี้ก็เป็น 60 พอดีมิลนะครับ ระยะ pitch ตัวนี้ไซส์ 20 ก็คือ 60 นะครับ ต่อมาอีกอันนึงนะครับ ที่เซลล์ชอบถามก็คือระยะค่า G เท่าไหร่หรือหัวท้าย คือ ตรงนี้นะครับเท่าไหร่ นะครับ ก็ต้องบอกเซลล์ด้วยนะครับ วัดมันเท่าไหร่ ก็คือโดยปกติเขาจะ วัดจากระยะ center นะครับ คือ วัดระยะรูเท่าไหร่แล้วนะครับ diameter รูเท่าไหร่เราก็จะรู้ center แล้วก็วัดอีกค่าระหว่างท้ายนะครับ ถึง ตัวขอบ รู ทีนี้ก็มารวมกับ center ก็จะได้ระยะรูนะครับ หัวท้ายนะครับ อีกอันนึงนะครับที่สำคัญที่สุดที่ผมเห็นนะครับ บางครั้งเนี่ยลูกค้าชอบบอกว่า บล็อกสูงเท่านี้ บล็อกสูงเท่านี้ ซึ่งบางครั้งนะครับ บางยี่ห้อเนี่ยมันบางยี่ห้อบางรางบางตัวอาจจะสูงกว่าบล็อกอาจจะสูงนิดนึง แต่สิ่งสำคัญที่เราจะใช้งานก็คือระยะพื้นผิวของรางนะครับ กับระยะ top บนของรางของบล็อกนะครับที่จะใช้ ดังนั้นเราจะวัดเราจะเช็คก็คือ ความสูง บล็อกกับรางเท่าไหร่นะครับ เท่าไหร่ บางคนเอ้ามันอยู่ที่ติดเครื่องก็ติดที่เครื่องก็วัดอย่างนี้ก็เลยนะครับ ตั้งวัดได้แล้วครับความสูงของบล็อกกับรางนะครับ ต่อมาอีกอันนึงนะครับ ข้อต่อไปก็คือระยะห่างของรูที่จะยึด มันมีอยู่ ถ้าเป็นบางยี่ห้อก็จะมีแบบบอกระยะ B ระยะ C นะครับ เราก็จะรู้นะครับ ระยะ B นะครับ ระยะ C ผมไม่แน่ใจนะครับ ต้องไปเช็คอีกทีฝั่งไหนเป็น C หรือ B นะครับ อันนี้สำคัญนะครับ แล้วก็รูน็อตยึด นะครับ เหมือนกันนะครับรู diameter รูก็จะบอกแล้วก็ว่าร้อยผ่านใช้ M เท่าไหร่รูน็อตยึดตรงนี้ก็จะรู้ สำคัญนะครับ หลายคนหลายท่าน เอาแค่นี้มาเลย มันไม่ได้นะครับ มันใช้งานไม่ได้ หรือเอาแค่รางมาก็ใช้ไม่ได้ หรือเอาในความกว้างของรางมันก็ใช้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าบางครั้งเนี่ย สิ่งที่ใช้งานจริงๆ คือตัวระยะยึด นะครับ แล้วก็ระยะสูงของรูและบล็อกกับราง สำคัญที่สุด ฝากเพื่อนๆตรงนี้นะครับ ทีนี้พอเราได้ข้อมูลพวกนี้เทคนิคพวกนี้ส่งให้เซลล์เซลล์ทำงานง่าย หาของให้ได้ถูกไม่ต้องเสียเวลาตัดผิด ส่งโมเดลผิดมาให้ ระยะรูระยะห่างระยะพิษ แค่นี้ครับไม่เยอะครับผม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ